งานนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นในแลบของเราเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือประชาชนคนไทยโดยตรงนะครับซึ่งจะมี Impact มหาศาลในวงกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตู้ความดันบวกที่ใช้ช่วยบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งมีคนใช้เป็นหลักแสนคนนะครับรวมถึงในเรื่องของเครื่องดรายข้าวที่มีประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นชาวนาเนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยกว่า สี่ ล้านครอบครัวนะครับรวมถึง ในเรื่องของกังหันลมซึ่งซึ่งการใช้พลังงานของประเทศเนี่ยมีความต้องการสูงขึ้นในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราไม่มีการหาแหล่งพลังงานใหม่เพื่อรองรับตรงนี้เนี่ยก็ จะทำให้ประเทศเราเนี่ยขาดดุลทางการค้าเยอะขึ้นนะครับซึ่งซึ่งเสียงบประมาณมากขึ้นในอนาคตรวมถึงในเรื่องของการพัฒนาโรงไฟฟ้าเช่นเดียวกันอันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการใช้พลังงานเหมือนของประเทศเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับที่คิดว่าคณะกรรมการเนี่ยก็มองเห็นความสำคัญนะครับเลยมอบรางวัล อาจารย์ดีเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับนิสิตนะครับที่คอยช่วยเหลืองานตลอดเวลานะครับก็ทำให้งานเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วก็สามารถใช้งานจริงได้รวมถึงขอขอบคุณผู้บริหารทุกคนนะครับที่สนับสนุนขอขอบคุณอาจารย์นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่ที่ทำให้ผลงานต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วก็สามารถนำมาใช้จริงได้ครับรวมถึงขอขอบคุณแหล่งทุนทุกแหล่งทุนเลยนะครับที่ทำให้งานวิจัยของผมเนี่ยรวมถึงการสร้างนวัตกรรมของผมเนี่ยนะครับมีความต่อเนื่องและประสบความสำเร็จและสามารถนำมาใช้งานจริงได้ครับ